เลย
ชื่ออะไรบ้างนั้น
พี่แอดว่าสี่คนนี้มีเสน่ห์ไหมคะ เอาฟัง มีเสน่ห์ไหมคะ นี่คนนี้ยิ่งกว่า commentator อีกนะคะ น่ากลัวที่สุดนะคะคนนี้ถ้าพูดออกมา มีเสน่ห์ไหมคะ น้องก็ลุ้นอยู่ค่ะ นั่นกลัว นั่นกลัวพี่แอน ฟุกนั่งลงไม่ใช่ฟุกลุกค่ะนั่งลง พี่แอนมีเสน่ห์ไหมคะสี่คนนี้มียังหรือยังไม่มี หรือกำลังจะมีหรือไม่มีเลย
เขาก็น่ารักดีนะ
น่ารักดี พี่ดนนะคะพี่ดนคิดว่าไง
พี่ว่าเขาก็พยายามจะหา อะไรในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะออกมา
ออกมา ค่ะ
อันนี้ เวลา เราออกมา present ใช่ไหมครับโอเค เวลาเหมือนกับเราออกไปโชว์หน้าห้องเรียน กับเวลา on stage มันต่างกันไง
ตอบเลย ตอบ
ต่างกันมากครับอารมณ์
ต่างกันยังไง
feel แล้วก็ แถมคนมาดูเราแบบเยอะมากครับมันต้องเสียอารมณ์มากกว่านี้ ต้องให้ถึงเขาทำให้เขาแบบสนุกให้ได้ มันต้องใช้พลังเยอะกว่านี้ครับมาก
โอเค
ต่างกันที่พลังเยอะกว่า
โอเค
เดินฟ้าลูก
เหมือนกันครับผมแต่ว่าถ้าอยู่บน stage เนี่ยครับ ต้องใช้พลังแล้วก็แบบเสน่ห์เยอะกว่านี้เยอะมากครับ เพราะว่าใช้คนทั้ง hall เนี่ยมาดูเราเนี่ยครับ ต้อง มีพลังมากครับ
ทำห้ามตอบเหมือนกัน
มันต่างกันตรงสถานที่ครับ เราใช่ครับมันกว้างขึ้นครับเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นให้เขาเห็นชัดขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
บีมของบีมตอบว่า ความตื่นเต้นครับ
ความตื่นเต้น
เพราะว่า
เมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมก็
อะไรนะ จริงเหรอครูว่าหนูตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วกันตอบคำถามยังตื่นเต้นเลย
ก็เหมือนว่าอยู่บนเวทีมันจะตื่นเต้นมากกว่าแล้วก็สมาธิก็จะหลุดง่ายกว่าครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าด้วยคนแล้วก็ด้วยคนที่ส่งพลังมาให้เราครับทำให้เราอาจจะล้นเกินไปหรือว่าเราอาจจะไม่ได้มีสมาธิ ในการอยู่บน stage ครับ
คือคนส่งมาเยอะมันเลยล้นนะไม่เกี่ยวกับตัวเอง
ชีวิตเราขึ้นอยู่กับคนอื่นเนี่ย
เนี่ย ถ้าพี่ดอนเลือกหนึ่งคนนะคะ เลือกมาเป็นนักร้อง
เลือกได้คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ได้มากกว่าหนึ่งก็ได้ค่ะ
ที่ว่าไอ้สี่คนนี้มันต้องพึ่งกันอะ
มันถึงจะเป็นเล่ๆเห็นไหมอ่ะฟังต่อฟังต่อน่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจ ยังไงนะคะ
ที่พี่ถามเมื่อกี้เพราะว่าอยากให้พวกเรา
คิด
คิดว่าโอเคสมมติมีงานปาร์ตี้ที่โรงเรียนนี้ใช่ไหม เราอาจจะออกไปโชว์อย่างเงี้ยโอเคสนุกสนุก แต่ถ้า on stage อะตก ตกหมด ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่า on stage มันเป็นเรื่องของความที่เราต้องส่งอะไรที่ มีเนื้อมีน้ำ มีความ เมื่อกี้มันอาจจะมีความสนุก แต่มันไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า quality นึกออกป่ะพี่ไม่ได้บอกว่าพวกเราไม่มีนะ แต่บางทีเราอาจจะอยู่ในพื้นที่เล็กๆแล้วเราก็ปล่อยให้ตัวเองสนุกไป เหมือนที่พี่บอกว่า งานที่ดีมันอาจจะประกอบด้วยลักษณะแบบเมื่อกี้แหละที่พวกเราบางทีมีออกมาอะไรเป็นตัวของตัวเองแต่แน่นอนเราต้องไม่ลืม quality ทั้งการร้องทั้งการเต้นคือคนดูแน่นอนคนดูต้องได้เห็น quality ในนั้น แล้วเราจะใส่พวกนี้เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่เมื่อกี้คือมันไม่มี
สนุกนำ
สนุกนำที่พี่ถึงบอกว่ามันเหมือนกับการไปร้องเพลงหน้าห้องวันปีใหม่
สนุกนำ
เรา entertain ให้เพื่อนเนี้ยโอเค แต่วันที่เราต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นคนเขาเรียกว่าคนเขามีความคาดหวัง บางอย่าง เนี่ยนั่นทำให้เราเครียดใช่ป่ะ พอเขาคาดหวังแต่ว่าที่จริง ถ้าเรามีไอ้ตัว perform หรือ quality เหล่านี้ให้เขาดู ป้องเขาก็จะโอ้อันนี้เก่งแถมยังน่ารักอีกมันมีตัวความเป็นตัว เนี่ยลอง mix ดูซิว่าในหน้าชั้นเรียนกับ on stage เอามา สมกัน
แต่ว่าความเครียดหลังจากคอมเมนต์ก็ไม่ได้ทำให้เกิดคุณภาพนะ โอเค พี่แอดไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะน้องก็อยากฟังเสียงพี่แอด อาจจะไปโดนเรื่องมาหนึ่งหนึ่งเดียวในนี้ค่ะ
หนึ่งเดียว
ที่พี่โดนคิดว่ามีเสน่ห์ถ้าเราข้ามเรื่องของคุณภาพไปใช่ไหมพี่เรื่องหนึ่งคนพี่โดนคิดว่ามีเสน่ห์แล้วก็ ในความรู้สึกของพี่โดน
พี่เลือกบีม
จริงๆตกใจเลยผมเหรอครับพี่โดนจำชื่อผิดหรือเปล่า ไม่ถามพี่โดนหรอว่าทำไมอะครับแค่พี่ถามนี่ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าโอเค ไม่ได้หมายถึงคนอื่นไม่ ถ้าเกิดเป็นพี่สมมติพี่ทำค่ายเนี่ยพี่อาจจะต้องแบบเฮ้ยกูขอทำทั้งสี่แล้วกันมันจะช่วยเหลือกันในมุมนี้มุมนี้
เป็นพี่ที่เลือก ค่ะ
ภาพมันก็จะออกมาแบบ ครบถ้วน ครบรสให้คนฟังคนดูได้แบบเหมือนกับมีของให้เขาดูใช่ไหมแต่สมมติพอต้องเลือกคนเดียวพี่อาจจะเลือกบีมเพราะว่า มันมีความตั้งใจ ใช่ไหม
ไม่ตบมือหรอคะความตั้งใจ
มันมีความตั้งใจแล้วก็มันก็มีความกระเปิ๊บอะไรของมันเนี่ยซึ่งพี่ว่าคนไทยอ่ะน่าจะชอบแต่เพียงว่าสิ่งที่เราต้องพัฒนาหรือทีมงานถ้าเกิดต้องเอาบีมไปทำมันต้องเป็นเรื่องที่แบบต้องไปมุกันแบบ
ในมุมไหน
แบบทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นอะไรก็ต้องแบบให้มันเกิดเขาเรียกสิ่งที่พี่บอกว่า quality เพื่อผู้บริโภค อันนั้น นะมันก็ต้องไปทำกันบ้านตรงนั้น นะ
โอเคค่ะอันนะคะยิงขึ้นอีกสองคนเทมกับ ถังเบียร์ยิงอีกข้างขนาด เธอออกไปค่ะเธอออกไปคนละกลุ่ม สองคนนี้มีเสน่ห์ไหมคะพี่แอด ไม่หนูอยู่สี่สิบีมอันนี้ฟังไม่รู้เรื่อง สองคนนี้มีเสน่ห์ไหมคะ คนไหนกัน
สองคน
ทั้งสองคนแล้วถ้าเกิด compare กับสี่คนนะคะ ใครมีกลุ่มไหนมีเสน่ห์กว่ากันนะ
หมายถึงนี่คือกลุ่มหนึ่ง
นี่คือหนึ่งนี่คือหนึ่งนี่คือหนึ่ง
อ๋อแยกสาม
แยกสาม เพราะมันมีสามชนิดอยู่ตอนนี้ อันนี้ไม่ได้ตัดสินแล้วก็ไม่ได้รอคะแนนโหวต ดูเกรงมากดูเกรงกว่าวันเสาร์อีกเพราะว่าพี่แอดเองพี่ก็เริ่มเกรงแล้ว เกรงว่าพี่แอดจะตอบอะไร ใครก็ไม่อยากฟังว่าพี่แอดจะคอมเมนต์อะไรได้เลยค่ะพี่แบบเต็มที่ครบรถ เต็มเรื่องเก่งจนอยากรู้แล้วพี่ คิดว่าเนี่ยถ้าพี่เป็นพี่แอดว่าชนิดไหนกลุ่มไหนที่คิดว่ามีเสน่ห์
แล้วก็ต้องเอากลุ่มนี้แหละ
เอาน่าสนใจนะ
เพราะว่า ไม่พอ
ไม่พออ่ะ ยังไงนะคะพี่อธิบายต่อ เริ่มกันไงเริ่มเครียดเลย เห็นว่าเต้นขนาดนี้ยังไม่พอเลยนะในความรู้สึกของพี่แอดเสน่ห์ ขาดธรรมชาติเหรอคะหรือว่ายังไม่สบายพอ หรือยังไม่มีเสน่ห์ หรือดูเป็นรูปแบบ หรือว่าต้องถอดเสื้อก่อนหรือว่ายังไงยังไม่มีเอกลักษณ์ยังไม่มีจุดเป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวเราเข้ามาเราคำตอบอีกที พุธหน้าเดี๋ยวเราจะพี่อันอีกทีนึง อ่ะสามสาว อ่ะถอยไปค่ะแก๊งนี้สามสาวสามสาว